นี้เราค้นพบร้านใหม่นะคะ ก็คือร้านไอคิวหมูกระทะ เด็ดมาก เรอมากเลยค่ะ ได้ไหมคะ
ได้ น้ำจิ้มแบบเยอะ
ค่ะ เวอร์มาก สถานที่โอเคกว้าง ใหญ่โต เออพื้นที่กว้างค่ะทุกคน
มื้อนี้เราหมดกันคนละ 150 บาทนะคะ มากันแค่3คนค่ะ ชื่อร้านไอคิวหมูกระทะนะคะ บรรยากาศโอเคกว้างขวางค่ะ มื้อนี้เราสั่งเป็นชุดรวมนะคะ กุ้งตัวเบ้อเร่อเลยค่ะทุกคน แล้วก็ไปดูกันว่ามันมีอะไรให้ตักบ้างเนาะ เขาก็จะมีผลไม้ตามฤดูกาล มีข้าวโพดด้วยนะ ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ มีไอติมฟรีด้วยแหละ เวลาไม่จำกัดค่ะ นั่งนานแค่ไหนก็ได้ เดี๋ยวปุ้ยขอตัวไปทานก่อนนะคะ บ๊ายบาย